ขอบคุณพี่ชัยยามิ่งสอน เอฟ ซี ศรีสะเกษ นะครับ ซื้อสดผมนะครับโตโยต้าวิทนะครับลูกค้าก็มา turn รถนะครับก็รับประกัน สุดสายตา นี่ทุกคนเข้าใจตรงกันไหมคือถ้าหลุดสายตาผมไปเนี่ยคือถ้าผมมองไม่เห็นปุ๊บหมดประกันนะครับก็ส่งฟรีนนทบุรีนะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับก็ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับปกติรถคันอื่นๆผมก็มี warranty ให้นะแต่ว่าพอรถตัวนี้มันอ่าเป็นปีลึกหน่อยครับก็เลยคือขายขายถูกหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้มี warranty ให้นะครับก็ ลูกค้าก็ดูแลตัวเอง <laughs> ภาษาชาวบ้านเลยดูแลตัวเองนะครับก็เดี๋ยวไปส่งให้นนทบุรีนะครับก็ซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับส่งให้ฟรีโอนให้ฟรี นะครับตามนี้เลยรถหอมฉุย นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับถ้าแชทข้อความมาได้ เราจำหน่ายรถยนต์กว่าร้อยคันนะครับมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ก็ผ่อนเริ่มต้น สองพัน บาทนะครับก็ใครอยาก ดูในไลฟ์สดนะครับก็ติดตามได้ที่บ้านฟ้า นะครับ TigerUsedCars คนติดตามอยู่ สามแสนห้าหมื่น ส่วน ต่อต่อนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือคนติดตามอยู่ แปดหมื่น กว่านะ แปดหมื่น กว่าคนกดใจให้ เจ็ดแสน นะครับก็สนสะดวกช่องทางไหนก็เล่นเล่นแพลตฟอร์มไหนก็กดแพลตฟอร์มนั้นไปนะกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจผมด้วยครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ